การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอศรีมหาโพธิ์ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสี่ห้า หมู่ เก้า ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี บริหารงานโดยนายทวีศักดิ์เกิดทรัพย์ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอศรีมหาโพธิ์ นายจิรันธนิน นราเศรษฐวัฒน์ รองผู้จัดการด้านเทคนิค และนางทิพวรรณเกียรติมั่น รองผู้จัดการด้านบริหาร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอศรีมหาโพธิ์มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ เก้า ตำบล ครอบคลุม หนึ่งร้อย หมู่บ้าน มีจำนวนผู้ใช้ไฟ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบหก ราย เป็นผู้ใช้ไฟรายใหญ่ สามร้อยแปดสิบสาม ราย และผู้ใช้ไฟรายย่อย สองหมื่นเก้าพันสิบสาม ราย จ่ายกระแสไฟฟ้าเป็นจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านหน่วยต่อปี มีรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวน สี่พันหกสิบห้า ล้านบาท และมีจำนวนพนักงานและลูกจ้างทั้งหมด เจ็ดสิบ คน PEA ศรีมหาโพธิ์มุ่งเน้นที่จะเป็นที่ให้บริการประชาชน ดำเนินการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก PEA ศรีมหาโพธิ์ตั้งอยู่บริเวณถนนสายหลัก นับว่าเป็นพื้นที่ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวก อีกทั้งยังมีระบบขนส่งสาธารณะเพื่อให้สะดวกต่อการเดินทาง มีศูนย์บริการลูกค้าครอบคลุมพื้นที่ สิบห้า ไร่ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทาง แสดงตำแหน่งพื้นที่ให้บริการแก่ผู้ใช้ไฟฟ้า มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า เช่น ที่จอดรถยนต์ และที่จอดรถจักรยานยนต์ สามารถรองรับลูกค้าได้มากกว่า สามสิบ ราย มีห้องน้ำแยกชายหญิงที่สะอาดถูกสุขลักษณะ และมีนโยบายให้ศูนย์บริการลูกค้าเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ แต่ได้กำหนดจุดสูบบุหรี่ไว้ สอง จุด โดยมีระยะห่างจากอาคารมากกว่า ห้า เมตร มีการจัดแสงสว่างภายในพื้นที่การให้บริการอย่างเพียงพอ โดยมีการตรวจวัดค่าแสงสว่างอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ให้สอดคล้องตามมาตรฐานกำหนด มีการบริหารจัดการขยะภายในศูนย์บริการลูกค้าอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างสุขอนามัยและบรรยากาศที่ดีต่อพนักงานและผู้มาใช้บริการ เช่น การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง การกำหนดจุดพักขยะเพื่อรอการกำจัดจากส่วนเกี่ยวข้อง อีกทั้งยังมีการนำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้กลับมาใช้งานให้เกิดประโยชน์ และมีการใช้พลังงานทดแทนโดยการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ PEA ศรีมหาโพธิ์ได้มีการดำเนินการตามแผน อี อาร์ พี และ บี ซี พี เพื่อรองรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยมีการตั้งจุดคัดกรองการเข้ารับบริการ การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ ตั้งเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือไว้ตามจุดต่างๆ จัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง ทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวสัมผัสทุกๆ สอง ชั่วโมง สวมหน้ากากอนามัย ระหว่างการให้บริการและการรับบริการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันสำหรับเจ้าหน้าที่เพื่อลดการสัมผัสระหว่างการใช้บริการ PEA ได้จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกและอุปกรณ์ต่างๆสำหรับบุคคลพิเศษ ดังนี้ ทางลาดสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นต้องใช้รถเข็น พื้นที่นั่งสำหรับผู้พิการ จุดบริการบุคคลพิเศษ ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ปุ่มกดเสียงสัญญาณและแสงเพื่อขอความช่วยเหลือ จัดให้มีระบบบัตรคิวเพื่อให้บริการลูกค้าทุกท่านได้อย่างเป็นธรรม โดยมีจุดคัดกรองเอกสารเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ เป็นการคัดกรองเบื้องต้นเพื่อลดระยะเวลาในการรอคอย PEA ศรีมหาโพธิ์ได้จัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมกับผู้มาใช้บริการในช่วงต้นเดือนและปลายเดือนที่มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ในเวลาพักกลางวัน PEA ศรีมหาโพธิ์ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ มีการจัดทำผังและขั้นตอนการให้บริการครอบคลุมทุกบริการ ดังนี้ การให้บริการรับชำระค่าไฟ บริการรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้า ศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร และบริการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้มาใช้บริการ เช่น จุดบริการเครื่องดื่ม แว่นสายตา สัญญาณ Wi-Fi เอกสารความรู้เกี่ยวกับ PEA และห้องน้ำสาธารณะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการพัฒนาระบบงานบริการให้มีความทันสมัย ง่าย และสะดวก โดยนำมาใช้ในการสนับสนุนงานบริการเพื่อเข้าถึงข้อมูลได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ การชี้จุดติดตั้งมิเตอร์ หรือจุดที่ต้องการขอใช้ไฟฟ้า ผ่านระบบ Google Street View เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างพนักงานและผู้ใช้ไฟฟ้า อีกทั้งยังมีการขอใช้ไฟฟ้าโดยไม่ร้องขอเอกสารสำเนาบัตรประชาชน โดยจะทำการเชื่อมโยงข้อมูลกับทะเบียนราษฎร์โดยตรง มีการใช้งานระบบลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่ผู้มาใช้บริการ นอกจากนี้ PEA ได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับการประปาส่วนภูมิภาค เพื่อสร้างความสะดวกให้กับประชาชน โดยสามารถส่งคำร้องขอการใช้น้ำประปาภายในเว็บไซต์ของ PEA ได้ มีระบบประเมินความพึงพอใจในการใช้บริการ และการสำรวจความต้องการของลูกค้า เพื่อนำข้อมูลไปวิเคราะห์ ประเมิน และพัฒนาการบริการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการเพิ่มช่องทางให้ผู้ใช้บริการ สามารถเข้าถึงบริการของ PEA ศรีมหาโพธิ์ได้ทุกที่และทุกเวลา มีระบบรับฟังเสียงของลูกค้าผ่าน วี โอ ซี System เพื่อบริหารจัดการข้อร้องเรียนของลูกค้า โดยจะมีการแจ้งเตือนผ่านโปรแกรม วี โอ ซี Alert Bot สำหรับติดตามข้อร้องเรียน การร้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์สามารถดำเนินการได้หลายช่องทาง เช่น หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Call Center แอปพลิเคชัน PEA Smart Plus ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เป็นต้น เพิ่มช่องทางการชำระเงินออนไลน์ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งและแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus PEA ศรีมหาโพธิ์ได้มีการจัดทำนวัตกรรมต่อง่ายใช้สะดวก เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในกรณีที่บ้านของผู้ใช้ไฟฟ้าเกิดเหตุมิเตอร์ช็อตไหม้ โดยเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้เข้าไปดำเนินการให้ผู้ใช้ไฟ สามารถใช้ไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง และส่วนเกี่ยวข้องจะนำมิเตอร์ลูกใหม่มาเปลี่ยนให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าในวันถัดไป นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับพนักงานมากยิ่งขึ้น PEA ศรีมหาโพธิ์มีการดำเนินโครงการขยายเขตไฟฟ้าแรงต่ำฟรี หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ในส่วนที่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร เป็นต้นไป PEA จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงเท่านี้ PEA ได้มอบโครงการขยายเขต สิบ วันทันใจกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับลูกค้าด้วย นอกจากนี้ยังมีการยกระดับมาตรฐานคุณภาพการให้บริการติดตั้งมิเตอร์ขนาดไม่เกิน สามสิบ แอมป์ ในเขตชุมชน เทศบาล จากเดิมภายใน สอง วันทำการ เป็น หนึ่ง วันทำการ นอกเขตชุมชน จากเดิมภายใน ห้า วันทำการ เป็น สาม วันทำการ
รู้จักค่ะ พอดีพนักงานเขาไปที่บ้านเขาก็เลยแนะนำอะค่ะให้ใช้ตัวนี้มันสะดวกดี ก็ใช้แล้วค่ะสะดวกดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดเนาะก็เลยไม่อยากจะออกจากบ้าน อ่าป้องกัน save ตัวเองด้วยอะค่ะ